สวัสดีครับ ชาวใส่ใจกินอยู่เป็นทุกท่าน ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ คือการไถกลบเมล็ดปอเทืองครับ วันนี้เราเพิ่งทำการหว่านปอเทืองไปนะครับ ปอเทืองคืออะไร ปอเทืองก็คือพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเรามักจะปลูกก่อนที่จะถึงฤดูปลูกข้าว ฤดูปลูกข้าวเนี่ยหลังจากที่ฝนหลั่งลงมาสักแป๊บหนึ่งแล้ว เราหว่านปอเทืองไปเพื่อให้โตขึ้นมาแล้วเป็นปุ๋ยพืชสดครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ปอเทืองออกดอกสีเหลืองบานเต็มที่เมื่อนั้นคือวันที่ไนโตรเจนในต้นปอเทืองสูงที่สุด เราจะทำการไถกลบต้นปอเทืองกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นการเตรียมดินอย่างดีเลยครับ ที่เราจะสามารถทำให้ข้าวกล้องเนี่ยนะครับหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ตราใส่ใจออกมาอย่างดีสมบูรณ์แล้วไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน สวัสดีครับ